สวัสดีครับ สาม เอช เครื่องจักรกลครับ วันนี้พามาชม Kubota KX ศูนย์สองหก นะครับ กับ เค เอ็กซ์ ศูนย์สองเจ็ด เป็นรถขุดเก่าญี่ปุ่น เราก็เลยมาดูว่าความแตกต่างของสองรุ่นนี้มันต่างกันยังไง ศูนย์สองเจ็ด กับ ศูนย์สองหก carrier หนึ่งตัว ศูนย์สองหก นี้ carrier หนึ่งตัว roller ล่างสาม roller ล่างสามนะครับ ศูนย์สองเจ็ด นี่ก็ carrier หนึ่ง roller ล่างสามเหมือนกันนะครับ แต่ ศูนย์สองเจ็ด นี่จะเป็น คอนเอ่อ control น้ำมัน track เหล็กครับ คันนี้จะเป็น control น้ำมัน track เหล็ก ส่วน เค เอ็กซ์ ศูนย์สองหก นี้เป็น control ลูกหมากใช้สายนะครับ สายคล้ายๆกับเอ่อคันเกียร์ครับ เป็นสาย โยงดึงเข้าไปดึงเข้ากับแพ control อีกทีครับ คันนี้มีลายแยกมานะครับ จริงๆแล้วคันนี้สีก็เหมือนกับ เค เอ็กซ์ ศูนย์สองเจ็ด เลยครับ สีเดียวกันเลยครับ แต่สีมันจะค่อนข้างที่จะ สีไม่ค่อยสดก็เลยเก็บสีใหม่ครับคันนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับ ทั้งสองคันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ ที่ที่ที่แตกต่างกันผมว่าน่าจะเป็นแท็กนะ ศูนย์สองหก เนี่ยมันจะสั้นกว่านิดหนึ่ง ส่วน ศูนย์สองเจ็ด เนี่ยจะยาวกว่า น้ำหนัก น้ำหนักก็น่าจะเพิ่มขึ้นครับ ศูนย์สองเจ็ด ก็คือแท็กยาวขึ้น ส่วน boom arm ต่างๆ ผมว่าน่าจะเท่ากันเลย เนี่ยครับ ช่วงนี้ครับ ดูช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ ของ ศูนย์สองเจ็ด นี้ ต่างกันแค่นิดเดียวเองครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเป็น ศูนย์สองหก นะครับ อันนี้มันเป็นแท็กยางนะครับ เนี่ยครับ ความกว้างนะครับ จากใบดันกับแท็กเนี้ยห่างกันนี้เลยครับ ส่วนเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ผมว่าน่าจะเหมือนกันเลยครับ ที่แตกต่างกันก็จะเป็น control ครับ control เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ Kubota KX ศูนย์สามสาม อีกคันหนึ่งนะครับ ว่าเป็น ยังไง ขนาดน้ำหนักมันน่าจะเพิ่มมากกว่าขนาดไหน เนี่ยครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม ครับ Kubota KX ศูนย์สามสาม ครับคันนี้ คันนี้ครับน้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณสามตันครึ่งนะ อันนี้ครับ แท็กจะยาวครับ แคเรียหนึ่งครับ roller ล่างสี่ครับ คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเหมือนกันครับ control น้ำมันนะครับ ครับ อันนี้มาดูตรงนี้ครับ อาเซเอโด Kubota อาเซเอโด คืออะไร เราก็เลยไปค้นคว้ามาว่ามันคืออะไร ก็ไปเจอว่า อาเซในญี่ปุ่นเนี่ยมันคือแหล่งท่องเที่ยวเป็น เอ่อเป็น สถานที่ อาหารอร่อยๆนะครับ ในญี่ปุ่นฝั่งตะวันตก คำว่าเอโดะคือโรงงาน แสดงว่าโรงงานจะไปตั้งอยู่ฝั่งทางเขตตะวันตกของญี่ปุ่น จะใช่ไหม ผมคิดว่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็เลยไปค้นคว้าอีกรอบหนึ่งว่าเอสซีเนี่ยมันเป็นเมืองหรือเปล่า ก็เลยไปเจอว่ามันเป็นเมืองของประเทศเบลเยียมครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับของประเทศเบลเยียม ซึ่งเบลเยียมเนี่ยมีอุตสาหกรรมหลักส่งออกคือเครื่องจักรกลและถ่านหินและเหล็ก ก็เป็นไปได้ว่า Kubota เนี่ยจะไปตั้ง ฐานการผลิตที่เบลเยียมเพราะอุตสาหกรรมหลักคือเครื่องจักรกลและเหล็กชั้นดี หรือว่า เบลเยียมเนี่ย ผลิตอุปกรณ์ต่างๆมาให้ Kubota ครับ เพื่อนๆชาว YouTube ถ้าพอทราบช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ว่า Kubota อาเซเอโดเนี่ย จริงๆแล้วมัน ความหมายของมันจริงๆแล้วคืออะไรครับ อ่าอันนี้เราก็มาดู ต่อนะครับ อันนี้ครับตัวนี้ครับเป็น ตัวสับ control ครับให้คอ คอด้านนี้ครับหมุนได้ครับ ถ้าเราพลิกด้านนี้คอ จะสวิงธรรมดาแต่ถ้ากดด้านนี้ คอก็จะหมุนอย่างเดียวครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเต่ากระต่ายนะครับ ของตัวเดิน เดี๋ยวผมลองขยับให้ดูนะครับ นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น control น้ำมันนะครับตัวนี้ ตัวกดเนี่ยครับ สามารถตั้งได้นะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งในการขับเราจะขับเป็นลักษณะนี้เราก็กด ตั้งได้ครับ control หรือเราจะเอียงหน่อยได้เนี่ยครับ เอียงระดับนี้ได้ หรือจะเอียงอีกระดับหนึ่งก็ได้ครับนี่ครับ เอียงนี้ได้เลย แล้วแต่ถนัดของผู้ขับขับครับ ส่วนด้านนี้ครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายกันแต่ว่าจะมี safety อยู่นะครับ คือตอนนี้ safety ทำงานอยู่ก็คือแพ control นี่ โดนหรืออะไรก็ ยังไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเราสับตรงนี้ลง ปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอยกก่อน เนี่ยครับยกได้เลยครับแล้วก็สวิงได้เลย ตัวนี้ก็ตั้งได้นะครับตั้งให้จนกว่าที่เราจะชอบในการขับ ขับครับ นะครับตัวนี้ safety แล้ว safety ขึ้นมาสุดเลยนะครับเนี่ยครับทำงานไม่ได้แล้วครับ อยู่เฉยเลยครับ อันนี้เรา safety ลงนะ แล้วด้านเนี้ย เราไม่ถนัดเราก็ตั้งตั้ง control ลงได้อีกครับเนี่ยครับ เอ่อตัวรุ่นเนี้ยครับรุ่น KX ศูนย์สามสาม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม เนี่ยครับเราก็ลองลงมาดูเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์เป็นสี่สูบ ปั๊มน่าจะเป็นไคยาบ้าสามตอนนะตัวนี้ เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์กึ่งไดเรกครับ ยังใช้ระบบเผาหัวอยู่นะครับตัวนี้ เครื่องอะไรก็แห้งดีนะครับ ถ้าเราดับเครื่องนะครับ แพ control จะไม่ทำงานเลยนะครับ แม้เราจะ ปลด safety ลง เราก็ เนี่ยครับไม่ทำงานอะไรเลยครับ ไม่ตกไม่มีอะไรตกเลยนะครับเนี่ยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ